สวัสดีค่ะพลอย cocopsyche ค่ะ เพื่อนๆหลายๆคนนะคะ ก็ถามพลอยเข้ามานะคะ ว่าพลอยเนี่ยมีวิธีการดูแลผิวพรรณยังไงบ้างนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ขอออกตัวก่อนเลยว่าพลอยเนี่ยเป็นคนที่พื้นฐานผิวไม่ค่อยดีเลยค่ะ ดังนั้นนะคะพลอยก็เลยให้ความสำคัญนะคะ กับการดูแลผิวพรรณนะคะ ทั้งตอนกลางวันแล้วก็กลางคืนค่ะ โดยเฉพาะช่วงเวลากลางคืนนะคะ หลังจากที่เราทำความสะอาดผิวหน้าเสร็จแล้วนะคะ ช่วงเวลากลางคืนเนี่ยจะเป็นช่วงที่ร่างกายของเรานะคะ สามารถซ่อมแซมนะคะ แล้วก็ฟื้นฟูตัวเองได้ดีนะคะ แต่ว่าด้วยกิจวัตรประจำวันของเรานะคะ เช่น การนอนดึกนอนน้อยนะคะ มลภาวะนะคะ ความร้อนนะคะ แล้วก็สิ่งต่างๆที่มากระทบเนี่ยทำให้ร่างกายของเรานะคะ ฟื้นฟูตัวเองได้ช้าลงนะคะ อย่างพลอยเนี่ยเป็นคนที่อยู่ในห้องแอร์เกือบตลอดเวลานะคะ ทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืน ทำให้พลอยเนี่ยผิวแห้งนะคะ ตอนเที่ยงเนี่ยก็เดินออกจากบ้านเนี่ยก็เจอแดดร้อนอีกนะคะ แถมพลอยเป็นคนนอนดึกค่ะ ทำงานจนดึกทุกวันเลยนะคะ ทำให้กระบวนการฟื้นฟูผลัดเซลล์ผิวของเรานะคะ ช้าลงค่ะพลอยเชื่อว่าใครๆเนี่ยก็อยากจะมีผิวหน้าที่ดูอ่อนเยาว์ดูเด็กตลอดเวลาใช่ไหมล่ะคะ แต่ว่าช่วงกลางวันเนี่ยนะคะ เราเจอทั้ง UV นะคะ ทั้งฝุ่นควันนะคะ แต่ว่าช่วงเวลากลางคืนเราไม่ต้องเจอกับสิ่งเหล่านี้ค่ะ ดังนั้นนะคะ ช่วงเวลากลางคืนนะคะ จึงเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดเลยนะคะ ในการบำรุงผิวของเราค่ะ แต่ที่สำคัญกว่าการดูแลผิวก่อนนอนนะคะ นั่นก็คือการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ค่ะ ให้เหมาะสมกับผิวหน้าของเรานะคะ และเดือนที่ผ่านมาค่ะ โอเลก็ได้ชวนให้พลอยทดลองผลิตภัณฑ์ลดเลือนริ้วรอยนะคะ คือ Olay Regenerist Overnight Miracle นะคะ 5 คืนติดต่อกันค่ะ พลอยเลยรับคำท้านะคะ เพราะพลอยเองเนี่ยก็เป็นแฟนของโอเลอยู่แล้วนะคะ คิดว่าโอเลเนี่ยไม่ทำให้เราผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะ พลอยเองนะคะก็อายุใกล้เลข3แล้ว แล้วก็เริ่มมีริ้วรอยนะคะ แล้วก็รูขุมขนกว้าง อ่านคุณสมบัติเขาแล้วเนี่ย รู้สึกว่าอยากทดลองใช้นะคะ มีอะไรบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ เรามาดูชิ้นแรกกันก่อนนะคะ Olay Regenerist Miracle Boost Youth Pre-Essence เป็น Pre-Essence เนื้อผลิตภัณฑ์จะบางใสนะคะ ซึมซับเข้าสู่ผิวได้อย่างรวดเร็ว และส่วนประกอบสำคัญจะทำงานในเซลล์ผิวหนังชั้นนอก ช่วยฟื้นฟูบำรุงเซลล์ผิวนับล้าน ทำให้ผิวพรรณดูตึงกระชับ เสริมความแข็งแรงให้เกราะป้องกันผิวของเรา ช่วยให้ผิวมีชีวิตชีวา รูขุมขนดูเล็กลงค่ะ วิธีใช้นะคะ ก็ใช้ได้ทั้งตอนเช้าและตอนกลางคืนเลย หลังจากเราล้างหน้าสะอาดแล้วเช็ดด้วยโทนเนอร์ แล้วก็ทา Pre-Essence ตัวนี้นะคะ ก่อนทา serum และมอยเจอไรเซอร์ค่ะ เวลาเราคลายฝาขวดนะคะ ผลิตภัณฑ์จะถูกดูดเข้าไปในหลอดโดยอัตโนมัติค่ะ แล้วก็แค่กดปั๊มเนื้อผลิตภัณฑ์ออกมาทาให้ทั่วใบหน้า ยกเว้นบริเวณรอบดวงตาและริมฝีปากค่ะ หลังจากใช้ก็ปิดให้สนิทค่ะ และควรใช้คู่กับ Olay Regenerist Micro Sculpting Night Cream ค่ะ ทากลางคืนหลังจากที่เราทา Pre-Essence แล้ว ตัวนี้จะช่วยผลัดเซลล์ผิว และให้ความชุ่มชื่นยาวนานตลอดคืน เป็นครีมลดเลือนริ้วรอย ซึ่งคุณสมบัติของผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ จะช่วยผิวกระชับขึ้นจนรู้สึกได้ภายใน 5 คืนค่ะ ส่วนประกอบสำคัญของเซตนี้นะคะ ที่จะช่วยต่อต้านและลดเลือนริ้วรอยคือ อะมิโนเปปไทด์ โปรคอลลาเจนโมเลกุล ช่วยผิวดูเต่งตึง Olive M สารสกัด antioxidant ช่วยปกป้องผิวจากการทำร้ายของมลภาวะภายนอก Hyaluronic Acid และกลีเซอรอลเติมความชุ่มชื้นให้ผิวกลับมาอิ่มฟูนุ่มเด้งเต่งตึง ไลลาสตินสารสกัดจากดิวซิสเพิ่มความนุ่มเด้งยืดหยุ่นให้แก่ผิว และไนอาซินาไมด์วิตามิน B3 ช่วยเร่งการสร้างเซลล์ผิวใหม่และลดเลือนริ้วรอย ใช้ทรีทเมนต์2ตัวนี้คู่กัน ก็จะช่วยต่อต้านริ้วรอยเพิ่มขึ้น 2 เท่าค่ะ ทีนี้เรามาดูผิวหน้าพลอยก่อนใช้กันนะคะ หลังจากที่ใช้ต่อเนื่องกัน 5 คืนนะคะพลอยก็จับแล้วก็สัมผัสผิวได้นะคะว่าผิวเนี่ยแข็งแรงขึ้นนะคะ กระชับเต่งตึงขึ้น ผิวดูมีชีวิตชีวานะคะ แล้วก็ เนียนละเอียดขึ้นนะคะ เวลาส่องกระจกนะคะ ก็รู้สึกว่าดูเด็กลงนะคะ แล้วก็ ผิวมี balance ที่ดีขึ้นนะคะ คือตื่นมาแล้วเนี่ย คือส่องกระจกแล้วไม่แห้งไม่มันนะคะ ก็ทำให้แต่งหน้าได้สวยขึ้นด้วยนะคะ คือแค่คืนแรกที่ใช้อะพลอยก็สัมผัสได้แล้วนะคะ ถึงความเปลี่ยนแปลงนะคะ ทั้งๆที่ใช้แค่ 2 ขั้นตอนในการบำรุงเท่านั้นเองนะคะ ก็รู้สึกว่าประทับใจในผลลัพธ์นะคะ แล้วก็ขอทิ้งท้ายไว้นิดนึงนะคะสำหรับสาวๆที่อยากจะมีผิวพรรณดูสวยงามนะคะ ดูหน้าเด็กดูอ่อนกว่าวัยนะคะ นอกจากจะแต่งหน้าตอนกลางวันให้ดูสวยกันแล้วนะคะ กลับบ้านมานะคะ ก็อย่าลืมบำรุงผิวกันค่ะ ไม่ว่าจะเหนื่อยแค่ไหนก็ตามนะคะ ก็ควรจะบำรุงผิวก่อนนอนเป็นประจำทุกคืนนะคะสำหรับคนที่ไม่อยากบำรุงผิวหลายๆขั้นตอนก่อนนอนนะคะพลอยว่า Olay Regenerist Overnight Miracle นะคะ เป็นทางเลือกที่ดีมากๆเลยค่ะในการบำรุงผิวก่อนนอนนะคะ เพราะว่าแค่ 2 ขั้นตอนง่ายๆแค่นั้นเองนะคะ ก็สามารถล้มตัวนอนได้เลยค่ะ แล้วถ้าใครอยากทดลองใช้ Olay Overnight Miracle นะคะ ก็สามารถหาซื้อได้แล้วนะคะที่ Beauty Store นะคะ Supermarket แล้วก็ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปค่ะ Olay Regenerist Miracle Boost Youth Pre-Essence ขนาด 40 มิลลิลิตร ราคา 899 บาทค่ะ ส่วน Olay Regenerist Micro Sculpting Cream นะคะ 50 กรัม ราคา 999 บาทค่ะ วันนี้ขอบคุณที่รับชมรีวิวกันค่ะ และถ้าเกิดว่าพลอยเนี่ยมีผลิตภัณฑ์อะไรที่ถูกใจอีกเนี่ยก็จะนำมารีวิวให้เพื่อนๆดูกันนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ